โรงเรียนบ้านหนองปรือ ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลบ้านกลาง อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขต 2 จำนวนนักเรียนในปีการศึกษา 2566 มีจำนวน 218 คน โรงเรียนบ้านหนองปรือเป็นโรงเรียนขนาดกลาง มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 15 คน แบ่งเป็นข้าราชการครู 10 คน บุคลากรทางการศึกษา 5 คน บริหารงานโดยนางสาวษณอนงค์ ชูรา ผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ สืบเนื่องในปีการศึกษา 2564 โรงเรียนบ้านหนองปรือประสบปัญหาการขาดแคลนบุคลากร เนื่องจากการเกษียณอายุราชการ และการย้ายกลับภูมิลำเนาถึง 5 อัตรา ทำให้เหลือครูจัดการเรียนการสอนเพียง 5 คนและไม่ครบชั้น ประกอบกับสถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ทำให้การจัดการเรียนการสอนยังไม่สัมฤทธิ์ผล และในปีการศึกษา 2565 โรงเรียนได้ครูบรรจุใหม่ทดแทน จึงต้องเร่งพัฒนานักเรียน และเสริมคุณภาพการจัดการเรียนการสอนให้กับคณะครู ผ่านรูปแบบการนิเทศแบบผสมผสาน เพื่อส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เชิงรุกของโรงเรียนบ้านหนองปรือ โดยใช้หลักการนิเทศแบบชี้แนะ และการเป็นพี่เลี้ยง Coaching and Mentoring ผสมผสานกับการสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC เพื่อช่วยเหลือสนับสนุนและส่งเสริมครูผู้รับการนิเทศ ให้สามารถจัดการเรียนรู้เชิงรุกได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีการวางแผนติดตามและช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง โดยคำนึงถึงความถนัดของแต่ละบุคคล มีวิธีดำเนินการดังนี้ 1. การวางแผนการนิเทศ โดยการจัดตั้งคณะกรรมการนิเทศ ประกอบด้วย 1. ครูผู้รับการนิเทศ 2. ครูคู่พัฒนา 3. ทีมงานวิชาการ และ 4. ผู้บริหารโรงเรียน ประชุมร่วมกันทบทวนนโยบายของสพฐ.และนโยบายของเขตพื้นที่ สภาพบริบท ข้อมูล ผลการดำเนินการจัดการเรียนรู้ที่ผ่านมา 2. ประชุมชี้แจงและสร้างความเข้าใจ ให้ครูและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกคนทราบ 3. ร่วมกันกำหนดเป้าหมายและกรอบดำเนินงานให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันกับค่าเป้าหมายของการจัดการศึกษา 4. ร่วมทบทวนกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุกกับครู ร่วมกันแก้ไข คิดหาแนวทางการพัฒนา เพื่อพัฒนาการออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้ดีขึ้น 5. ร่วมกันให้ข้อมูลและสะท้อนผลการปฏิบัติงาน 6. ประเมินความพึงพอใจ ให้ข้อเสนอแนะ เพื่อนำไปวางแผนการนิเทศครั้งต่อไป เพื่อให้เกิดความต่อเนื่องและยั่งยืน 7. รายงานผลการดำเนินการนิเทศ เพื่อนำผลที่ได้รับไปปรับปรุงแก้ไขและพัฒนา การจัดการเรียนการสอนเชิงรุกให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ผลสำเร็จที่ได้และการนำผลไปใช้ 1. การออกแบบการเรียนรู้ที่หลากหลาย ตามความสามารถของผู้เรียนที่สอดคล้องกับหลักสูตรและความแตกต่างของผู้เรียน 2. การจัดเตรียมความพร้อมเพื่อจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่แปลกใหม่และหลากหลาย เหมาะสมกับผู้เรียนและเนื้อหาวิชา เน้นนักเรียนมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนการสอน 3. การใช้สื่อและเทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้ มีการนำผลการประเมินไปใช้ในการปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ จัดทำวิจัยเพื่อแก้ไขการเรียนรู้ของผู้เรียน และ 4. การวัดและประเมินผล การเสริมแรง และสนับสนุนการเรียนรู้ สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ และเป้าหมายในการพัฒนาผู้เรียนตามที่หลักสูตรกำหนด โดยมีภาพความสำเร็จ 3 ด้านคือ 1. ประสิทธิผลของสถานศึกษา 2. ประสิทธิผลของครู 3. ประสิทธิผลของนักเรียน โรงเรียนบ้านหนองปรือ มีผลงานและรางวัลที่ภาคภูมิใจ ประจำปีการศึกษา 2565 ดังนี้ 1. ผ่านประเมินการประกันคุณภาพภายนอกรอบที่ 4 จากสมศ. 2. ผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 รวม 2 ด้าน สูงกว่าระดับประเทศ 3. ผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต วิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สูงกว่าระดับประเทศ และ 4. ผลการพัฒนานักเรียนด้านทักษะวิชาการ